สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย โชคดีขนาดครับ ขี่ออกมา มาพ้อพ่อกรรชัยพอดีครับ ตอนนี้เรากำลังตามตูด โอ้ ตามดากพ่อกรรชัยนะฮะ สวัสดีพี่น้องป้องปายยามมื้อเช้าครับ วันนี้มื้อใหม่นะครับ ตามไปครับ ตามไป หน้างานบ่ไกลกันครับ อยู่นี่นะครับ เพราะว่าวัดที่จะทำการแสดงมื้อแลงนี่มันอยู่เยื้องๆ กันกับวัดลาด แม่นบ่ วัดลาดปลาดุกบ่ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ นี่รถพ่อกรรชัยนะครับ เศรษฐีคนมีตังค์ นี่ครับ โอ้ย เบรก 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 ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้ากะ อีหยังนั่น คือเป็นสีดำๆ ตาย้าน คือสิบ่แม่นอันนี่ดอกติ มัน เขาเอิ้นว่าหยัง กลุ่มควันนะครับ อยู่บนท้องฟ้านะ แบบเมฆหลายจักหน่อย ร้อนอบอ้าวครับ ช่วงนี้อากาศร้อน ตอนนี้ 8 โมง 32 นาทีครับ ขับรถอยู่กรุงเทพฯ นี่ค่อนข้างที่จะรถหลาย หลายอีหลี ถ้าให้อยู่กรุงเทพฯ คือแต่เก่า คือพากันอยู่ได้บ่ มันอยู่ได้ย้อนว่าเฮามีหนี้มีสินนี่ล่ะ ก็เลยอยู่ได้ อยู่ได้ทุกที่ถ้ามีหนี้นะฮะ มันจะเฮ็ดให้เฮาขยันขึ้นนะ 100 เปอร์เซ็นต์ สายตรวจ วันนี้เรายังไม่กินข้าวเช้านะครับ แต่เมื่อคืนนี่หว่างตี 3 มื้อ เฮาไปกินข้าวอยู่ร้านเดิมนะครับ ไปตำแตงนะครับ แตง 20 บาท โอเค เราไปกับพ่อกรรชัยเลยนะฮะ โอ้ เพิ่นพาฮู้จักทางเลย อึด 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 อึบ โอเคนะครับ วันนี้อยู่ที่บางบัวทอง นนทบุรีนะครับ ชื่อว่าวัดหยังก็ หนู วัดชื่อว่าหยัง ฮะ
วัดพูนพิมลราช
พูนพิมลราช วัดพูนพิมลราช โอเค
อำเภอบัว เอาไว้อำเภอบางบัวทอง
บางบัวทอง นนทบุรีครับ ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวเราตามพ่อกรรชัยไปหน้างานเลยนะครับ นี่นะครับ ไปเรื่อยๆ อ้าว คืนนี้ก็พักผ่อนกันเต็มที่นะครับ นอนตั้งแต่บ่าย 3 ตื่นมาอีกเทื่อหนึ่งตี 3 หิวข้าวบัดนี้ เอามากินข้าวกัน วันนี้เป็นวันดีพี่น้องครับ พ่อกรรชัยลาวขึ้นลงเสาเอกเสาโทนะครับ โอ้ เฮงๆ ปังๆ เด้อ คุณพ่อ บ้านนี้อยู่ดีมีสุข ร่ำรวย เฮงๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ โอ้ คุณพ่อขึ้นบ้านลงเสา บ่แม่นขึ้นบ้านใหม่ ลงเสานะครับ ของผมสิหาฤกษ์แล้ว สิโทรหาผู้เฒ่ามื้อนี้ล่ะ เห็นเพิ่นแล้วก็มันมีกำลังใจไหม มันรู้สึกว่า โอ้ พ่อก็เริ่มแล้วอย่างนี้นะ พ่อเริ่มทำบ้านแล้ว เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกให้เต้าเด้ พ่อกรรชัยนี่บ่ธรรมดานะครับ ลาวเป็นคนที่ใจกับปากตรงกันนะ <laughs> ปากกับใจตรงกัน คิดยังไงพูดอย่างนั้นนะครับ ยามลาวสิด่าคนลาวก็ด่าใส่ตัวนั้น <laughs> ของแท้อีหลีนะครับ ผู้นี้บ่มี 5 มี 10 ครับ มี 20 ใส่ 20 ครับ ของแท้ พ่อกรรชัย แล้วก็ฮอดไปนี่ ฮอดแล้วมั้ง เฮ็ด เฮ็ด วันนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับ ทั้งวันนะครับ กับพ่อกรรชัย วันนี้เรานอนอิ่มมากนะครับ มื้อนี้แล้ว มื้ออื่นกะไปที่ธูปะเตมีย์บ่ มันอ่านว่าทูพระเตมีย์บ่ อยู่ทางปทุมพุ้นล่ะพี่น้อง หม่องนั้นก็เคยไปเล่นแล้ว มันเป็นสนามกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่งของทหารบ่นะครับ เล่นฮอดเที่ยงคืนเฮาก็กลับอีสานครับ ไปที่อะไรนะ โคราช กลับไปโคราชนะครับ แล้วก็บรบือตามลำดับนะครับ แล้วก็กลับลงมากทม. ใหม่
กลับมาแล้วคน
โอเค สู้ต่อไป ไทบ้านเฮา แดดกำลังส่องพี่น้อง แดดฮ้อนๆ มื้อนี้ อากาศดีมากนะครับ ทุกคนก็ได้นอนเต็มอิ่มนั่นละ วันนี้ก็ตามอัธยาศัยนะครับ แต่ละคน เอา คือได้ไปทางพุ้น มันแม่นบ่ล่ะ เอา เฮ็ด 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 อิหยังคือได้มาทางนี้สิ ข้อยก็เลยนำมา โอ้ มีฮอดการนั่นเฮ็ดนาพร้อมนะ อ้าโธ่ สุดยอดเลยว่ะ เดี๋ยวตามเลาใหม่ก่อน มาแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว โอ้ เมื่อกี้นึกว่ามันสิพาข้อยหลงทาง เฮ็ด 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 วัดพูนพิมลราช ปี 2565 โอ้ เพิ่นเปลี่ยนหลังคาใหม่พร้อม เป็นตาม โอ้ มีฮอดหนังว่ะ บ่ธรรมดาครับ มื้อนี้ทำการแสดงตรงนี้นะครับ ว้าว งานใหญ่มากครับ งานใหญ่มากเลยครับเต็ง
ถ่ายคลิปกัน
ว้าว ประกาศไว้ว่านะครับ
สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเมลำเพลิน OFFICIAL นะทุกคน
มีฮอดแล้ว Official
วันนี้เรามาหน้างานนะทุกคน วัดพูนพิมลราช ตำบลพิมลราช อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะคะทุกคน
ใช่แล้ว
ก็ตามรถพ่อกรรชัย วิไลศิลป์นะคะ ตอนนี้นะคะ พากย์เสียงโดยอีภาค วิไลศิลป์เช่นกันนะทุกคน ตอนนี้นะ เราอยากใส่นามสกุลเพิ่น แต่ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนนามสกุลหนีแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ
นี่ไง เห็นบ่ แคนบอย พากันนอนอิ่มหมดแล้ว เต็ม เต็มกราบ
หน้าตาสดใสเนาะ คอนวอยยิ้ม ยิ้ม ยิ้มแก้มสีกเลยว่ามื้อนี้แม่
ได้นอนเนาะ
ได้พัก
อุ้ย วันนี้มีคาเฟ่อยู่ข้างๆ ด้วย
อ๋อเหรอ
ว้าว ไม่ธรรมดา
เราชอบคาเฟ่มาก
มุมกาแฟพะนะ โอ้ย บ่แม่นร้านพรีเวดดิ้ง หาแดกนะครับ
เอาจริง
เออ
โอ้ย นี่ได้ร้านกาแฟ
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่ ใช่ อ๋อ โอเค
แล้วเราจะมากินชาเขียว ยังไงครับ
ทำไมถึงมาจอดรถอย่างนี้ล่ะครับ เฮ้ยยะ
เพิ่นกำลังสิออกแล้ว
นี่ทีมงานเนาะ โอ้โห ที่ตั้งเวทีแคบมากครับเต็ง
เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปดูสถานที่เราหาที่จอดรถก่อนนะคะทุกคนตอนนี้
นะครับอุ้ย ตรงนี้มีที่นอนด้วยแหละ โอ้ บริษัทไฟเออร์ 5 โมงเย็น
ไอ้บ้านเริ่มร้อน
เอา
เราน่าจะกลับรถไปจอดตรงนั้นน่ะ